เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เห็นไดอารี่ตุ๊ดซี่ภาคสองจะมีโอกาสไหมคะ
ครับผมมีแน่นอนครับผมตอนนี้ผู้กำกับพี่เติ้ลนะครับกำลังเขียนบทอยู่ครับผมแล้วก็น่าจะเริ่มถ่ายทำกันช่วงประมาณปลายปีนี้ครับช่วงประมาณต้นปีก็จะได้รับชม
เห็นเราถ่ายรูปคู่กับเจเจด้วยแฟนคลับก็เลยจิ้นกระจายเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จิ้นกันอยู่เสมอครับกับเจเจครับเพราะว่าเหมือนกับว่าแฟนๆจะชอบให้เราเหมือนกับถ่ายรูปด้วยกันเพราะเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเรามี แบบเข้ากันได้มีเคมีบางอย่างที่แบบเข้ากัน
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวจีนนิดนึงค่ะ ว่าจะมีโอกาสได้ไปจัด meeting หรือว่าจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนแฟนๆชาวจีนบ้างไหมเอ่ยในภายภายในปลายปีเนี้ย
อ่าฮะคือตอนนี้ยังไม่ได้มีคิวอะไรเข้ามานะครับกับทางที่ประเทศจีนแต่ว่าใจเพชรเองเนี่ยอยากจะไปมากๆครับอยากจะไปเจอแฟนๆชาวจีนเพราะว่าก็มีแฟนๆชาวจีนครับที่บินมาเจอเพชรที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยครับอยู่เป็นระยะระยะเลยครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่อยู่ทางประเทศจีนชาวจีนทุกๆท่านด้วยนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเราไดอารี่ตุ๊ดซี่ครับ